นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการอัดเสียงนะคะในโปรแกรมตัดต่อนะ เวลาที่เราตัดต่อวิดีโอนะคะ เราก็จะอัดเสียงประกอบเหมือนพากย์วิดีโอไปด้วยนะคะ เราจะมาดูว่าอัดยังไงนะคะ โปรแกรมที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรม Corel Vediostudio นะคะเวอร์ชัน เอ็กซ์ แปด นี่นะคะ อ่า เริ่มแรกเลยนะคะ ให้เราเลือกวิดีโอลงมาก่อน อ่า สมมติว่าเราเลือกวิดีโอนี้ใส่เข้ามาตามนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะอัดเสียงพากย์ใส่เข้าไป เราจะปิดเสียงวิดีโอไว้นะคะ ถ้าเราจะใส่เสียงพากย์เข้าไป เราก็จะปิดเสียงวิดีโอไว้ วิธีการปิดเสียงวิดีโอนะคะ ก็คือดับเบิลคลิกที่แถบวิดีโอตรงนี้ จากนั้นก็มาคลิกปิดเสียงตรงนี้นะคะ เราปิดเสียงแล้วสังเกตตรงนี้ก็จะขึ้นสีแดงนะคะจากนั้นวิธีการอัดเสียงที่เราจะประกอบใส่เข้าไป เราจะคลิกตรงนี้ นี่นะคะ Video Capture Option คลิกเข้าไปตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีตัวเลือกให้เรา เราเลือก Voice Over นะคะ จากนั้นโปรแกรมถ้าเราจะเริ่มอัดนะคะ เราก็เริ่ม Start แล้วมันก็จะวิ่ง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  แล้วเวลากดยกเลิกนะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม Escape นะคะปุ่มแรกบนสุดของคีย์บอร์ดเลย อี เอส ซี นะคะ เรียกว่าปุ่ม Escape นั่นก็คือปุ่มยกเลิกนะคะ ใช้ได้ในหลายกรณีนะ อ่า เรามาเริ่ม Start อัดเสียงกันเลยนะคะ กด Start อ่า เราก็จะอัดเสียงพาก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 ไปนะคะ ก็ตามวิดีโอนี้เลยนะ แล้วก็ถ้าเราต้องการ Stop นะคะ เราก็กด Escape นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสียงที่เราอัดไปเมื่อกี้นะ เดี๋ยวจะลองเพลย์ให้ดูนะคะนี่นะคะ มันก็จะมีเสียงนะ ทีนี้ต่อไปเราจะอัดเพิ่มเติมนะ ให้เราลากเส้นไทม์ไลน์มาต่อตรงนี้ ถ้าเราต้องการจะอัดต่อตรงนี้นะคะ หรือถ้าเราไม่ต้องการอัดต่อตรงนี้ เราจะให้เสียงมันเริ่มอัดตรงไหน เราสามารถลากเส้นไทม์ไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะคะ เนี่ย ตรงนี้ อ่า สมมติว่าเราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เข้าไปที่เดิม แล้วก็กด voice over นะคะ start แล้วเราก็พูดอัดเสียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็กด stop กด escape ค่ะ เสียงมันก็จะเริ่มต้นจากที่เรา mark เส้นตรงนี้ไว้นะ แล้วทีนี้นะคะ เสียงตรงเนี้ยเราสามารถเลื่อนไปจุดไหนก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะ สมมุติว่าเคยสังเกตเห็นใช่ไหมคะ เวลาที่เราดูคลิปวิดีโอใน YouTube นะคะ เสียงมันจะมันจะทับซ้อนกัน ก็คือเขาลากมาทับซ้อนอย่างเงี้ย เนี่ยมันลากมันทับซ้อนได้นะ แล้วเวลามันเล่น มันก็เราจะรู้สึกว่าเสียงมันต่อกันแบบรวดเร็วมาก ก็คือเขาจับเสียงมาทับซ้อนกันแบบนี้นะ เราจะลากออกมานะคะ ต่อไปก็คือ ถ้าเกิดว่าเราจะไม่เอาส่วนไหน เรารู้สึกว่าเราอัดผิดพลาดนะคะ เราจะไม่เอาบางส่วน เราสามารถเลือกได้เลยนะ เรากดเล่น play ฟังไปนะคะ ฟังไปกด stop อ่ะ เราจะไม่เอาส่วนนี้ ถอยกลับมานะคะ เราสามารถขยายเส้นแถบตรงนี้ให้ขยายได้นะคะ โดยการกดปุ่ม Control ที่คีย์บอร์ดนะคะ ซี ที อาร์ แอล อยู่ด้านล่างสุดซ้ายมือนะ Control จะมีสองฝั่งนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนนะคะ หรือใครบางคนนะที่ยังไม่ชำนาญเรื่องชื่อของปุ่มต่างๆในคีย์บอร์ดนะคะ ก็จะงงนะ ก็เลยต้องอธิบายอย่างละเอียดว่าปุ่มนี้มันอยู่ตรงนี้และมีตัวอักษรอะไรบ้างนะคะ Control C T R L จะอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะคะ ของเราในคีย์บอร์ดนะ ก็คือในแป้นพิมพ์นะ กด Control ค้างไว้แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งที่คีย์บอร์ด เราสามารถขยายแถบวิดีโอแถบเสียงนะคะ ที่อยู่บนไทม์ไลน์ในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนี้ได้เลยนะ แล้วถ้าเราจะย่อลงนะคะ ก็กดปุ่ม Control แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งที่คีย์บอร์ดได้เลยนะคะ แล้วเราก็เลือกฟังอีกรอบหนึ่ง ฟังไปปุ๊บ สังเกตว่าเส้นไทม์ไลน์มันจะวิ่งเร็วมาก เพราะว่าเราขยายมันใหญ่ขึ้นนะ เราจะไม่เอาตรงนี้ คลิกตรงนี้ให้แถบสีส้มมันขึ้นที่เส้นเสียงนะคะ จากนั้นเราก็กด cut นี่นะคะ รูปกรรไกร cut เลย มันก็จะ cut เฉพาะเส้นเสียง มันจะไม่ cut วิดีโอนะ จากนั้นเราก็ฟังไปปุ๊บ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 อ่ะสมมติว่าเราจะตัดส่วนนี้ออก มันเป็นคำพูดที่เราพูดผิดหรือว่าพูดไม่โอเค เราก็จะตัดออกนะคะ แล้วเราก็กด cut ได้เลย จากนั้นเราก็จิ้มตรงที่เราจะตัดออกนะคะ แล้วเราก็กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ด delete ก็คือลบนะคะ หรือปุ่ม del D E L E T E นะคะ delete ลบออกไปเลยนะ เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราต้องการให้ส่วนนี้มันต่อกัน เราก็ลากมาต่อกันได้นะคะ ก็แค่นี้วิธีการอัดเสียงในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะคะ ก็เราก็ไม่ต้องไปอัดจากข้างนอกนะคะ หรือใช้โปรแกรมเสริมอะไรไม่ต้องก็คือในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะคะ มันจะมีฟังก์ชันที่เราจะใช้ในการประกอบวิดีโอต่างๆ ครบให้เราครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับสีวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่เราถ่ายมาสีมันอาจจะไม่สวยใช่ไหมคะ เราก็สามารถปรับเลือกโทนเลือกอะไรได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ ก็วันนี้ก็จบเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ